สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนนรัตนาธิเบศร์ใกล้กับแยกแครายนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการที่มีพื้นที่ใช้งานมากถึง หนึ่งแสน ตารางเมตร บนที่ดินขนาด ยี่สิบเจ็ด ไร่ และมีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง สองพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็มีการปล่อยทิ้งร้างก็มาสักพักใหญ่นะครับ ก็คือโครงการก่อสร้างสำนักงานกสทชแห่งใหม่นั่นเองครับ ส่วนตอนนี้ปัจจุบันจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดแต่ละอาคารจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกระทรวงสาธารณสุขของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ด้านล่างจุดนี้ก็จะเป็นถนนติวานนท์ ถัดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นแยกติวานนท์ ส่วนด้านนี้ถัดขึ้นไปก็จะเป็นแยกแคราย และขวามือจุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีกระทรวงสาธารณสุขครับ ยังไงแอดขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ ไปเจอกันอีกทีที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเลยครับตอนนี้แอดมาถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วครับ จากจุดนี้มองถัดขึ้นไปจะเห็นเป็นโครงการขนาดใหญ่ด้านหน้า จุดนี้นะครับคือที่ตั้งของสำนักงานกสทชแห่งใหม่ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเปิดใช้งานอยู่ที่พหลโยธินซอยแปดครับ ในคลิปนี้แอดเองก็จะนำภาพในอดีตมาให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นระยะนะครับว่าจะเดิมพื้นที่จุดนี้ก่อนที่จะมีการก่อสร้างสำนักงานกสทชแห่งใหม่แต่เดิมจุดนี้จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนสำหรับตำแหน่งที่ตั้งของสำนักงานกสทชในจุดนี้นะครับจะอยู่ริมถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์ราชการนนทบุรีเป็นอุทยานมกุฎลมยสลานโดยจุดนี้ก็จะมีทั้งรถไฟฟ้าถึงสองสายเลยครับในตอนนี้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูและถัดไปไม่ไกลมากถ้าเราย้อนถัดขึ้นไปอีกด้านนี้ก็จะไปทางนู่นเลยครับทางสถานีบางกระสอสถานีพระนั่งเกล้าส่วนถ้าท่านใดต้องการจะไปที่สถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็สามารถใช้สกายวอล์กด้านหน้าจุดนี้ได้เลยครับบนสกายวอล์กจุดนี้ก็จะมีทั้งทางเดินแบบธรรมดาและก็ทางเดินอัตโนมัติให้บริการครับด้านหน้าที่เห็นมีนั่งร้านอยู่เยอะๆจุดนี้นะครับคือที่ตั้งของสำนักงานกสทช ส่วนด้านข้างนะครับด้านขวามือด้านนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของสำนักงานธนารักษ์จังหวัดนนทบุรีครับส่วนด้านข้างกันอีกก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีควบคุมดาวเทียมไทยคมครับสำหรับกสทช ชื่อเต็มๆนะครับก็ชื่อว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช โดยปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอยแปดแต่ในอนาคตถ้าที่นี่ก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ครับที่จังหวัดนนทบุรีอยู่ติดกับถนนรัตนาธิเบศร์โดยสำนักงานกสทชแห่งใหม่แห่งนี้ก็ได้ทำพิธียกเสาเอกเสาโทไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับโดยสำนักงานกสทชแห่งนี้มูลค่าเบื้องต้นนะครับราว สองพั พันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท โดยมีบริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชน ได้รับจ้างเป็นผู้ก่อสร้างและตกแต่งภายในอาคาร ภายใต้ระยะเวลาก่อสร้างของโครงการนะครับ ตามสัญญาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ วัน เป็นการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่จำนวน สาม อาคาร บนขนาดเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ พื้นที่ใช้งานนะครับ จะมีมากกว่า หนึ่งแสน ตารางเมตรเลยครับ บนสกายวอล์คจุดนี้ก็มีป้ายบอกอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเดินทางมาที่รถไฟฟ้าสายสีชมพู อาคารด้านหน้าที่อยู่ติดกับถนนรัตนาธิเบศร์ในจุดนี้ เท่าที่แอดดูก็จะมีนั่งร้านอยู่ที่จุดนี้นี่เยอะอย่างมากเลยครับ แอดเองก็ผ่านไปผ่านมาจุดนี้ก็บ่อยพอสมควรนะ บางทีก็นั่งรถไฟฟ้าผ่านที่จุดนี้ มองมาที่ตัวอาคารก็เห็นว่าอยู่ในลักษณะนี้ก็มาสักพักใหญ่นะครับ ช่วงก่อนแอดมีโอกาสเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศการก่อสร้างของโครงการนี้ ก็จะเห็นคนงานอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่มาถ่ายครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าไม่เจอคนงานสักท่านเลยครับในบริเวณนี้ ข้อมูลในป้ายประกาศที่ติดเอาไว้ด้านหน้าไซต์งานในจุดนี้นะครับโครงการก่อสร้างและตกแต่งภายในอาคารสำนักงานกสทช.แห่งใหม่ ลักษณะงานก่อสร้าง อาคาร A นะครับ จะเป็นอาคารสำนักงาน เก้า ชั้น อาคาร B ก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดจำนวน สี่ ชั้น อาคาร C นะครับ จะเป็นอาคารศูนย์บริการและศูนย์ประชุม ห้า ชั้น อาคาร D จะเป็นอาคารจอดรถ สิบ ชั้น อาคาร E ก็จะเป็นอาคารแถลงข่าว ก็คืออาคารที่เป็นรูปทรงกลมด้านหน้านะครับ จะมีอยู่ สอง ชั้น ถัดไปนะครับ อาคาร F จะเป็นอาคารสโมสร สี่ ชั้นอาคาร G ก็จะเป็นอาคารคลังเอกสารและห้องปฏิบัติการ ห้า ชั้น อาคาร H นะครับ จะเป็นอาคารจอดรถบุคคลภายนอก และลานพลาซ่าจำนวน สอง ชั้น โดยโครงการนี้ก็ได้เริ่มสัญญานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จบสัญญาในวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เวลาในการก่อสร้างก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน งบประมาณในการก่อสร้างก็จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ผู้รับจ้างคือบริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชนครับอันนี้เป็นภาพของสำนักงานกสทช.ในปัจจุบันนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอย แปด ตามข้อมูลในป้ายประกาศที่แอดบอกไป ก็สิ้นสุดสัญญาตั้งแต่วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วเกิน สาม ปีครับ ก็ติดตามกันไปครับ ว่าโครงการนี้จะมีการกลับมาก่อสร้างต่อในช่วงไหน เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรแอดเองจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ในโอกาสถัดไป เพราะว่าแอดเองก็อยากให้เสร็จอย่างมากนะสำหรับโครงการนี้ก็เห็นก่อสร้างมาได้ก็สักพักใหญ่เลยครับ ส่วนทำเลที่ตั้งนี้ที่ก็เรียกว่าดีอย่างมากเลยนะด้านหน้าจะอยู่ติดกับฝั่งของถนนรัตนาธิเบศร์ติดทั้งรถไฟฟ้าสายสีม่วง รถไฟฟ้าสายสีชมพู รวมถึงในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเกิดมาที่จุดนี้ด้วยครับ ส่วนพื้นที่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการ สวนสาธารณะ ถัดไปข้างๆกันก็จะเป็นที่ตั้งของศูนย์การค้า เรียกได้ว่าสำนักงานกสทช.แห่งใหม่แห่งนี้อยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีอย่างมากเลยครับในบริเวณนี้ แนวทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้านหน้าตัวโครงการในจุดนี้ก็กำลังจะเลี้ยวนะครับจากฝั่งของถนนรัตนาธิเบศร์เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนติวานนท์เข้าสู่สถานีกระทรวงสาธารณสุขเป็นสถานีถัดไป ส่วนสำหรับท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอและอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าจะสลับสลับกันไปนะครับสกายวอล์คด้านขวามือจุดนี้ก็คือจุดที่ผมเพิ่งเดินมาเมื่อสักครู่ครับที่เชื่อมระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนด้านบนจุดนี้ถ้าเรามองไปไกลๆก็เห็นมีน้องนมเย็นมา standby จอดเอาไว้หนึ่งขบวนด้วยนะครับส่วนจากจุดแอดยืนอยู่จุดนี้ด้านหลังของแอดนะครับฝั่งเดียวกับอาคารสำนักงานกสทชแห่งใหม่ด้านซ้ายมือจะเป็นที่ตั้งของศูนย์การค้าในอดีตครับที่ชื่อว่า นิวเวิลด์รัตนาธิเบศร์หรือเปลี่ยนมาเป็นห้าง GMALL ตอนนี้พื้นที่ด้านหน้าจุดนี้ก็มีการรื้อถอนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็รอลุ้นกันนะครับว่าพื้นที่ด้านหน้าจุดนี้ในอนาคตจะมีการพัฒนาเป็นโครงการอะไรยังไงถ้าจุดนี้มีความคืบหน้าเอ็นเองจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับส่วนถ้าท่านใดนึกไม่ออกว่าในอดีตศูนย์การค้าจุดนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนแต่เดิมก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ